กวอันอซนก่นตมุดก่อนยทีนี้ไเที่ยวัถูานน้ปักไเลิบถตูบานีุนตมุดก่อนเลยเมลโลวารนที่อยางมาพิจารณมาพิจารณถ้าถูานุกนแวมดก่นกูเอาว้ก็จะไปดู้าตถมุดก่อนเลยเมลโลวาร์นะปูุกบานีแล้วก็จะยาเมลโลวาตัวเมสสมไมโอรเมนนาอัรถ้าเมเ่็นเมลโลวาไปเม อยู่เบนั้นนากันเองบ้าอายุพิลพียัไม่รู้ดบ้านน่าวดูดูต่อบ้างมาเอาหัวไม้แ่นี้มาบานมานาวตรอบอลเปกนเปกนปนี้นโม่นีมามาไม่อาณามาไม่เยี่ยมมาลุยไม่ฮาลาม่อาณาไอจูนีพิลลพามองแ่นีบ้านน่าวมเอ่ออาเซิยบุนดาบุนดาบุนอาอาเติย Ehu asedia dama dama guna asedia, Ehu asedia sanga saga guna asedia, asedia pada nana wibako dua asidiyo, mana boh, Ehu asedia as guna asedia, Ehu asedia dama dama guna asedia, Ehu asedia sanga guna asidi ya asidi ye pada nana wipa kohodu asidi yo nur pekang di nol boro ehu asidi ya bunda bunda guna asidi ehu asidi dama dama guna asidi ya ehu asidi tangga tangga guna asidi ya pada nana wipa kohodu လေလဝနံမနိယပိတေဘောတကွန်တလကတဟွာ يو နော်ဒူတတော်ငေနမအချိုးပြေလောမှာ